สวัสดีค่ะ วันนี้มินก็มาที่ Featis Clinic ค่ะ วันนี้มินมาแก้ตา รู้สึกว่าตาค่อนข้างง่วง ใครๆก็แบบทักตลอดเลยว่าแบบ ง่วงหรือเปล่าได้นอนไหม แต่แบบวันนี้ก็คือจะจะมาแก้ไขเรียบร้อย ให้มันดูแบบสดใสขึ้นค่ะ <laughs> หลังจากที่ทำก็รู้สึกว่า ดูแบบตาหวานขึ้นมาก แล้วก็ เหมือนเห็นตาดำเยอะขึ้นด้วย ค่ะ แล้วก็ตอนหมอทำแบบมือเบามาก แทบจะไม่เจ็บเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ครบ ห้า วันแล้วนะคะ กับการแก้ กล้ามเนื้อตากับหมอเนตร ค่ะ ความรู้สึกคือไม่บวมไม่ช้ำเลย อาจจะแบบมีแบบเล็กๆน้อยๆ เพื่อนแทบจะแบบไม่สังเกตเลยว่าไปทำอะไรมา แต่ว่ามีแต่คนทักว่าสดใสขึ้นไม่ง่วงแล้วค่ะ